สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับปาเกียวหลังนกนะครับผม ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ บ้านไร่รักษานนท์นะครับผมก็อย่างที่ทุกทุกทุกท่านเห็นนะครับผม ก็ผมได้เปลี่ยน ชื่อช่องจากอ่าฟาร์มบังเอิญแล้วก็ยกเป็นบ้านไร่รักษานนท์นะครับผม ก็ วันนี้นะครับผม มีโอกาสทำคลิปนะครับผมก็จะ อันเนี้ยก็บ้านรังนกของของเราเนี่ย เดินทางมาสองปีเสร็จๆแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ ก็จะพาทุกท่านนะครับผม ไปรับชมว่า บ้านรังนกที่ที่ที่ผมทดลองสร้างเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับในในช่วงเวลาสองปีที่ เราได้ทำมานะครับผมว่ามีมีมีรังเยอะไหมมีมีนก นอนหรือยังนะครับผมก็วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวไม่ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป รับชมกันเลยนะครับผม ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นนก ตอนที่เราปิดเสียงนะครับผม ปิดเสียงปุ๊บแล้วเขาก็จะบินออกจากบ้านมาบิน อยู่กันข้างนอกนะครับผม นี่ครับเขาก็จะร้องบินไล่กันอย่างนี้นะครับผม เมื่อเสียงดับนะครับผม ส่วนนกที่ทุกท่านเห็นนะครับผมก็จะเป็นนกในบ้านนะครับ ที่เขากำลังช่วงนี้เขากำลัง ฟักไข่เลี้ยงลูกนะครับผม นี่ อันนี้เราก็เดินทาง มาประมาณสองปี อีกประมาณกับอีกประมาณสองสามเดือนนะครับผมสองปีกับสองสามเดือนนะครับ กับการสร้างบ้านรังนกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับผมทางเข้า ทางเข้าก็จะ ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหอนก หอนกผมก็ขนาดสี่คูณสี่นะครับผม แล้วก็ ทางด้านนู้นนะครับผมก็ได้ทำการกำลังต่อเติมนะครับผม ต่อเติมขยายห้องเพิ่มอีกสองห้องนะครับ นี่เขาก็จะมาร้อง บินไล่กันตรงนี้นะข้างนอก ก็นกก็พอมีพอสมควรนะครับผมสองปีก็เป็นที่น่าพอใจนะครับผมนกนอน มีรังนะครับผมก็ รังปีแรกนะครับผมผมก็ได้ทำการโละออกไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บรังเป็นชุดที่สามนะครับผมในรอบสองปีนะครับผม เราก็จะเก็บรัง ตอนที่ ลูกนกลงรังแล้วนะครับผมเราจึงทำการเก็บรังนะครับผม การเก็บรังเพื่อเป็นเป็นเป็นการกระตุ้นให้นกได้ทำรังใหม่ขึ้นมานะครับผม จะไม่ให้ไข่ซ้ำนะครับ ก็ผมก็ปล่อยไข่มาประมาณปล่อยขยายพันธุ์มาประมาณปีกว่าๆนะครับผมแล้วก็เก็บโละรังเก่าออกนะครับผม ก็เริ่มออกมาบินกันเยอะแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรัง ชุดล่าสุดที่ผมเก็บออกมานะครับผมทยอยเก็บออกมา ในส่วนที่ลูกเขาทิ้งรังไปแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดู รังชุดนั้นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรังที่ เราได้ทำการเก็บออกมานะครับผมชุดล่าสุดนะครับ ในส่วนที่ลูกนกลงรังไปแล้วนะครับผม ก็ ยังเหลือพวกที่ลูกนกยังไม่ลงรังก็ยังมีอีกนะครับผมก็เดี๋ยวรอเขาลงรังก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปเก็บนะครับผม อันนี้คือรังนกนางแอ่นนะครับผม รังนกแอ่นกินรังนะครับ นี่รังก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เราจะเก็บรังยังไงตอนเก็บรังตอนไหนนะครับผม นี่นะครับผมรัง อันนี้จะเป็น รังนกนกนกแอ่นกินรังนะครับผม นี่ รังเราก็จะเก็บตอนไหนนะครับผมก็นี่นะครับผม เส้นใยรองรังตอนนี้คือ ที่ลูกนกชุดที่ลูกนกที่เขาฟักไปแล้วอ่ะคือเขาได้ทำการ จิกกินมันไปนะครับผมก็จะ ท้องรังก็จะไม่มีเส้นรองรังอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ทำการเก็บรังนะครับผมได้นะครับผมพอลูกนกเขาลงรังไปแล้ว บางรังก็จะมีเปลือกไข่ติดอยู่นะครับผม นี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูรับชมภายในบ้านกันครับผม อันนี้ก็ภายในบ้านก็จะมืดๆอย่างนี้หน่อยนะครับผม ภายในบ้านก็จะมืดๆอย่างนี้ นี่ก็จะเป็น ทางเข้าของบ้านนกนะครับนกก็จะลงมาตรงนี้นะ นกก็จะลงมา นกบ้านผมก็จะลงมาอย่างนี้ แล้วก็บิน ไปข้างในนะครับผม ก็ในส่วนของ ห้องใต้โดมก็จะมี ห้องนอนไม้ตีรังให้อีกนะครับผม นี่ก็เพิ่งจะเพิ่งกวาดขี้ไปนะครับผม นี่เขาก็จะมาขี้ตามใส่ผนังไว้ เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้นะอันนี้ก็ กำลังจะออกบินนะครับผม นี่วันนี้ก็ฟักไข่อยู่ นี่กกไข่ นี่ส่วนตรงนี้รังที่เราเก็บไปแล้วนะครับผมก็ กำลังขึ้นคิ้วรังใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็เพิ่งเก็บไปก็ป้ายใหม่ อันนี้ก็ใกล้จะยังไม่ลงรังนะครับผม นี่ก็ เพิ่งเป็นขนเม่นนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ป้ายป้ายใหม่ป้ายเพิ่มอันนี้ นี่ก็มีไข่ อันนี้ก็จะเป็นไข่นกนะครับผม เราก็กำลังขยายพันธุ์ นี่ก็เพิ่งเก็บออกไป รังก็มีสวยบ้างขี้เหร่บ้างนะครับผมปะปนกันไป นี่ไข่ นี่ พร้อมที่จะใกล้บินแล้วครับตัวนี้ นี่ อันนี้รัง ขึ้นใหม่ที่จะเตรียม วางไข่ก็จะเห็นไหมก็จะเส้นรองรังก็จะเต็มนะครับผม เตรียมที่จะท้องรังเขาก็จะ ถักใยไว้เต็มเลยเตรียมวางไข่นะครับผมทางนี้ นี่ก็เก็บไปก็ป้ายแล้วครับก็ในส่วนข้างในนั้นก็ มีตัวหนึ่งนะครับผมมุดเข้าในซอกนี้นะครับผม มุดเข้าไปในที่ปิดมุมไว้นะครับผมก็เข้าไป ทำในมุมก็ มีลูก ออกเหมือนกันนะครับผม นี่ก็จะ ขึ้นใหม่ เพิ่งเก็บไปก็ป้ายน้ำลายใหม่ ป้ายน้ำลายเตรียมขึ้นรังใหม่นะครับผมที่รอยที่เราเก็บออกไปนะครับ เราจะเก็บก็ลูกลงรังอย่างเดียวนะครับผม นี่ก็จะเป็น เครื่องทำความชื้นนะครับผมเครื่องปั่นหมอกนะ นี่ภายในบ้านก็จะมีพัดลมนะครับผม ลมระบายอยู่สองตัว อันนี้ท้ายบ้านนะครับ ส่วนรังนี้รังรังตั้งแต่ปีแรกนะครับผมก็สภาพก็เก่าแล้วนะผมเก็บไม่ทันนะครับผม ลงปุ๊บไข่ปั๊บลงปุ๊บไข่เลยนะครับผมเก็บไม่ทันจริงๆรังนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นผมลองเอาไม้ มาเสริมดูนะครับผมนี่เขาก็ทำรังเหมือนกันนะครับผมนี่เริ่มมีรังหนึ่งแล้วนะครับผม จุดไม้ที่เสริมนะครับ อันนี้ก็ เตรียมขึ้นใหม่นะครับผมป้ายไว้ เตรียมขึ้นรังใหม่ ก็ นกก็จะบินลงจากตรงนั้นแล้วก็ โค้งมานี่นะครับผมอ่า ลักษณะบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ไปดูห้องใต้โดมกันบ้างครับ นี่ก็จะเป็นห้องใต้โดมนะครับผมก็ รังก็พอมีนะครับ สามสิบรังได้นะครับผมห้องใต้โดม สว่างสว่าง แต่นกก็ทำรังเหมือนกันนะครับผมนี่ เห็นไหม ห้องใต้โดมสว่างเลยแต่ ก็พอมีรังนะครับผมสามสิบรังนะครับ ไข่หมดเลยนะครับผม จุดป้ายเพิ่มนะครับ เตรียมออกบินนะครับผมก็นี้เดี๋ยวอีกสัก สัปดาห์หนึ่งก็จะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่า ชุดพวกนี้ ออกบินกันหรือยังนะครับผมถ้าลงรังปุ๊บเราก็ทำการเก็บรังต่อนะครับผม นี่ รังที่เพิ่งเก็บไปก็ขึ้นใหม่นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับบ้านรังนกของผมนะครับผม ก็ ก่อนที่จะเก็บรังนะครับผมผมก็ได้นับไว้นะครับผมว่าตอนนี้มีรังอยู่ประมาณสองร้อยกว่ารังนะครับผมสองร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสองรังเลยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นหน้าเป็นที่น่าพอใจนะครับผมในช่วงเวลาแค่สองปีนะครับผมก็สามารถมีรังนกสองร้อยกว่ารังนะครับผมนกนอนก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม ไม่ถึงกับ หวือหวาแบบที่อื่นนะครับผมแต่ก็ในตัวผมก็ถือว่าผมโอเคแล้วนะครับผมว่ามีนกมีรังให้เก็บนะครับผมก็ ถือว่า ไปได้ไปได้ไกลนะครับผมหลังเท่าที่ผมทำนะครับผมเป็นหลังทดลองนะครับผมหลังแค่แค่นี้เองนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ บ้านช่องบ้านไร่รักษานนท์กันด้วยนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ